ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ channel ของ ออยโอ หนึ่งสี่หนึ่งหก นะคะ ออยได้ทำการทำคอนเทนต์นะคะทุกคนตามใจคนดู follower ของเรานะคะ ก็สร้างโพลลงใน ไอ จี เรียบร้อยแล้ว ใครที่ยังไม่ติดตามนะคะ หรือว่าอยากรู้ว่าออยทำคลิปอะไรบ้างก็ไปติดตามใน ไอ จี ของออยได้เลยนะคะทุกคน เราข้อแรกที่เราตั้งเอาไว้นะคะ คืออาบน้ำกี่โมงดีนะคะ ก็ได้ออกมาเป็น สิบเอ็ดโมงนะคะ เยอะกว่า เก้าโมงครึ่งงั้นก็ สิบเอ็ดโมงเดี๋ยวเราไปอาบน้ำกันนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงแบบเป๊ะ แบบเป๊ะๆแบบเป๊ะจริงๆ ติ๊งมาแล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็อาบน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ออยได้ลงโพลไปต่อแล้วนะคะ ใน ไอ จี ว่าเราจะกินข้าวกลางวัน ซื้อกล่องเซเว่นหรือว่าทำกินเองนะคะทุกคนเดี๋ยวมารอดูผลโหวตกัน แม่คือแบบว่าฉันขี้เกียจทำกินเองมากๆเลยนะคะ แต่แบบว่า เอิมคนดูต้องการให้ทำกินเอง โอเคค่ะ โอเคทำกินเองก็ทำกินเองนะคะทุกคน ทุกคนคงจะสงสัยใช่ไหมคะว่าออยเดินทำไม แล้วออยจะเดินไปไหนนะคะค่ะทุกคนคือผลโหวตที่ออกมา ออยถามว่าออยจะไปซื้อน้ำด้วยการปั่นจักรยานหรือเดิน ทั้งๆที่ก็บอกแล้วว่ามันร้อนมาก แต่ทุกคนก็รักออยอะเนาะให้ออยเดิน โอเค คือมันไกลมากเลยทุกคนไป
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
แล้วมันร้อนมาก โอ้โคตรเหนื่อยเลยทุกคนเออ นี่นะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่บนสะพานลอยแล้วค่ะ ตอนนี้คือแบบว่าร้อนมากแล้วก็เหนื่อยมากๆเลยนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าคนโหวตให้เราไปกินน้ำอะไร อือหือ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นี่เลยนะคะ ก็คือออยโหวตว่าจะไปกินชานม สิบเก้า บาท หรือว่าหมี่พ่นไฟนะคะ ก็ผลออกมาเป็นชานมค่ะ เดี๋ยวเราไปร้านชานมกันค่ะ ขอดูหน่อย นี่เลยค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่บ้านนะคะ ให้ดูสภาพเหงื่อสภาพผมที่แบบเรียบริบไปกับหมวกนะคะ คือเดินเหนื่อยมากเพื่อไปซื้อชานมหนึ่งแก้ว โอเคค่ะ ไม่เป็นไร เพื่อทุกคนเราทำได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปเลยนะคะ ว่าทุกคนจะให้เราทำอะไรกันต่อค่ะ ออยให้หัวข้อไว้ว่าทำอะไรก่อนดี ซึ่งหมายความว่าออยต้องทำทั้งสองอย่างนะคะ เพราะว่ามันเป็นงานที่เราต้องทำอยู่แล้วนะคะ ผลออกมาคือ นี่เลยค่ะทุกคนทำการบ้าน เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ และตัดคลิป ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็เดี๋ยวออยขอตัวไปทำการบ้านก่อนนะคะทำการบ้านเสร็จแล้วก็จะพักนะคะ แล้วก็ไปตัดคลิปต่อ แต่มาดูกันนะคะ ว่าตอนพักเนี่ยทุกคนอยากจะให้เราพักแบบไหนนะคะ ตอนนี้นะคะทุกคนออยก็ได้พักจากการทำการบ้านแป๊บหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่เสร็จอยู่ดีนะคะ ก็เลยเอ่อจะทำครั้งครับ คือจะทั้งทำการบ้านไปด้วยแล้วก็ทำตามที่ follower บอกกันด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า follower อยากให้เราทำอะไรกันนะคะ นี่เลยค่ะทุกคนก็จะเป็นที่ออยตั้งโพลไปใน ไอ จี นะคะ ก็คือออยตั้งไปว่าตอนที่พักจะทำการบ้านเนี่ยจะเล่นเกมหรือว่าดู Netflix นะคะ ก็ดู Netflix ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็เล่นเกม สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็เลยกลายเป็นดู Netflix ไปด้วยค่ะ ก็คือจะทำการบ้านไปในตัวแล้วก็ดู Netflix ไปด้วยนะคะ ทุกคนแบบงานจะได้แบบเดินบ้างนะคะ ทุกคนโอเคไปถามทุกคนนะคะว่าออกกำลังกายดีไหม เอ้ยไม่ใช่สิ ออกกำลังกายไหมได้หรือไม่ได้ ทุกคนตอบว่าต้องออกกำลังกาย นี่นะคะทุกคนคือผลโหวต ไม่ออกกำลังกายได้ไหม ไม่ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ไม่ออกก็ได้ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งแปลว่าเราต้องออกกำลังกายนะทุกคน ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็เลยตั้งต่อไปว่า นี่เลยค่ะทุกคน ออกกำลังกายอะไรดี ปั่นจักรยานหรือวิ่งนะคะผลที่ออกมาทุกคนรักเราค่ะอยากให้เราผอมไวๆก็เลยให้เรา วิ่งค่ะทุกคน ไป ตอนนี้ขึ้นเหนื่อยมากเลยค่ะทุกคน แล้วก็เราได้ตั้งโพลไปเมื่อกี้นะคะว่า อยากกินไอติม กินเป็นโมจิไข่เค็มหรือว่าโคนสตรอเบอรี่ดีนะคะ ก็คือแบบว่าตอนนี้คนวิ่งเยอะมากแล้วก็เขินๆมากๆเลยนะคะ ก็ ผลที่ออกมานะคะทุกคนก็คือ โคนสตรอเบอรี่ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ไอติมโมจิไข่เค็มนะคะ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเดี๋ยวเราไปซื้อโคนสตรอเบอรี่กินกันค่ะ
โมจิ เอ้า ไอติมโคนสตรอเบอรี่ไม่มีเหรอ
ทุกคนเสียใจมากก็คือโคนสตรอเบอรี่หมดนะคะ หมดหรือมันไม่มีก็ไม่รู้อะก็เลยก็ซื้ออันนี้มาแทนนะคะทุกคน กินแทนก็ได้ไม่เป็นไรหรอก กินเหงาๆให้ทุกคนได้รู้ว่าเออฉันก็กินแล้วนะ ถึงแม้จะไม่กินตรงตามก็เถอะ อร่อย ตอนนี้นะคะทุกคนออยก็ได้ทำการจบคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือมันจะแบบงงๆนะคลิปวันนี้ก็เป็นครั้งแรกของการทำตามใจ follower นะคะ เอาไว้คราวหน้าจะทำให้สนุกกว่านี้นะคะ แล้วตอนนี้คือออยอยู่แบบ อยู่ในเมืองอะทุกคนมันก็เลยเล่นอะไรยากนะคะ เอาไว้คราวหน้าจะเล่นแบบว่าตลกๆเลยนะคะ ทุกคนก็เอาไว้ติดตามรอบหน้าใน ไอ จี ก็เลยนะคะ ใครที่ไม่ติดตามนะคะ ก็ไปติดตาม ไอ จี ออยได้นะคะ ตอนนี้ก็ฝากช่องของเราไว้ด้วยนะคะ ออยหนึ่งสี่หนึ่งหกนะคะ คราวหน้าจะทำให้คลิปสนุกมากกว่านี้เรื่อยๆเลยนะคะ นี่ออยจะเริ่มพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ